อ้าวเฮ้ย มึงล้มตั้งแต่คืนแรกเลยเหรอ ฮะ สมน้ำหน้า อันนี้อย่ามองข้ามนะครับทุกคน ตัว map มันกำลังสอนให้เรารู้จักการเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร ถึงมันจะทำร้ายเรามาเยอะ แต่หนึ่งชีวิตก็ไม่ควรมองข้ามนะครับ เฮ้ย แต่สัญญาได้ไหม ถ้าช่วยแล้วจะไม่เล่น Steal a Brainrot จนขาดสติ
ก็ได้แต่ขอแต่งงานกับบาเลริน่าคาปูจิน่าแทนได้ไหม
อีคุณตำรวจมีคนมีอารมณ์กับแก้วกาแฟอะลองกินผลไม้ดิ เฮ้ย กินได้ด้วย แล้วพวกผักวะ เฮ้ย นี่ก็กินได้ เฮ้ย มีนิสัยกินง่ายนี่หว่า แล้วที่ผ่านมามาไล่กินกูทำไมวะ ถ้ามึงจะกินง่ายอะไรขนาดนี้ ไอ้กวางเหี้ย มึงจะไปไหน แผลยังไม่หายดีเลยเพื่อน หมอไม่เคยสอนเหรอว่าถ้าแผลยังไม่หายสนิทอย่าเพิ่งขยับตัวไอ้ควายเฮ้ยอะไรงซอกกราวนะ เลี้ยงหมาป่ากูจะไม่ว่าเลยนี่มันเลี้ยงกระต่าย มันจะช่วยกัดอะไรมึงไหม นี่มัน map เอาชีวิตรอดไม่ใช่ map เลี้ยงสัตว์ เออ ก็กระต่ายมันน่ารักนี่ เฮ้ยยี่ นี่ตอนนี้ CEO ไก่ตัน มีไก่ map Build a Zoo ด้วยนะ แต่ผมเล่น map 99 คืนนี่ ฟัง เนี่ยมันจะมีโดมยักษ์แบบนี้เลย แล้วก็มีโอกาสได้สัตว์ต่างๆในตัวด้วยนะ ถ้าเองอยากเลี้ยงสัตว์เองควรเล่นแบบนี้ แล้วก็จัดไก่ CEO ไก่ตัน หากสนใจกดลิงก์หน้าโปรได้เลย